สวัสดีค่ะ เจนแคทนิด PJ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ Bellingham จากแพ็คดาวเด่นประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกกันค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 48 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ Bellingham ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Playstyle คือ อัพการจ่ายบอล 9 การเลี้ยงบอล 8